โดยคนคนเดียวและใช้วัตถุมีคมด้านเดียว เรากระจายข้อเท็จจริงไปว่า เป็นไปได้ไหมว่า ถูกแมลงสัตว์กัด หรือสัตว์ป่าเพราะมันอยู่บนเขา แล้วจะส่องยังไงถึงจะอธิบายได้ว่ามีดคมเดียวกับมีดสองคมหรือกับฟันสัตว์กัดแทะอย่างเงี้ยนะ
ท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับนอกจากนี้
ฟังลุงครั้งหนึ่งได้ไหมครับความมั่นใจต่อชั้นอุทธรณ์
อยากฟังภาพอีกครั้ง
อะไรไม่ได้
ก็ สำหรับลุงเองนะครับก็คงจะ
ขอไมค์ใกล้ไมค์นะครับลุงไมค์
สำหรับลุงเองนะครับก็คงจะ มอบให้เป็นหน้าที่ของทีมงานทนายนะครับ ที่ท่านจะต้อง นำ ข้อมูลต่างๆนะครับในชั้นอุทธรณ์ ก็วันนี้ลุงก็ น้อมรับนะครับในคำตัดสินของศาลชั้นต้นนะครับ ก็คงเป็นหน้าที่ของทีมงานทนายที่ท่านจะต้องพิสูจน์ให้ สังคมได้เห็นว่าลุงไม่ใช่ผู้กระทำความผิดครับ
มีอีกประเด็นหนึ่ง ที่ ฝ่ายจำเลยนำเสนอเข้าไปในสำนวน ว่าเด็กคุ้นเคยกับสุนัขชื่อปลาส้ม เราก็เอาฝึกสุนัขทหาร มาอธิบายว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ย ถ้าใครให้อาหาร เขาไม่รู้บอกเป็นใคร เขาจะมีสัญชาตญาณใกล้ชิดกับคนคนนั้น เราเอาครูฝึกสุนัขทหารซึ่งเชี่ยวชาญในด้านพฤติกรรมศาสตร์ของสุนัข มาเบิกความต่อศาลด้วย เพื่อหักล้างว่า น้องอาจจะเดินไปเองได้ เราไม่ได้หมายความว่าน้องเดินขึ้นสู่ที่สูงที่ตายได้ แต่น้องออกจากบ้านเพราะเหตุสุนัขได้ อันนี้เป็นข้อหักล้างที่เรานำเสนอทั้งนักวิชาการ แล้วก็ ผู้มีความเชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมสุนัขนะฮะ ข้อนี้เราก็เอาไว้ครบถ้วนชัดเจนแล้วสำคัญสูงสุดที่เรา หักล้างก็คือสารพันธุกรรมหรือ DNA ไม่พบในตัวน้องไม่พบ ใน กางเกงที่น้องสวมใส่ สำหรับเสื้อกล้ามที่น้องใส่สีขาววันนั้น ทั้งฝ่าย โจทก์เขาก็ ทั้งฝ่ายตำรวจเขาก็มองว่า จำเลยนั่นแหละ สับเส้นผมแล้วเอาเสื้อกล้ามน้องห่อเส้นผมลงมา เราก็เนื่องจากไม่มีใครเห็นเราก็พยายามนำเสนอให้ศาลเห็นว่า นายพรานป่า เคยไปขึ้นหาของป่า ก็เคยเห็นวัวเห็นควายเห็นควายไปเลี้ยงที่นั่นท่านก็มองว่า นายพรานคนนี้ก็บอกว่าเคยเห็นวัวกินเสื้อคนนี่แหละ เพราะฉะนั้นเราก็สันนิษฐานได้ว่าเสื้อกล้าม แขนมันกว้างน้องก็สามารถถอดเองได้ อาจจะวัวหรือควายที่เอาไปเลี้ยงกินไปก็เป็นได้ ส่วนกางเกงยิ่งเป็นกางเกงขาสั้นเวลาน้องปลดทุกข์อาจจะถอดเองได้ต่อหน้าทำไม่ได้แต่พฤติกรรมของมนุษย์พฤติกรรมของเด็กวัยนี้ทำได้นะครับทำได้ อันนี้เราก็หักล้างให้เห็นว่าไม่ใช่เป็นเช่นนั้นอย่างเดียวอาจจะเป็นอย่างอื่นก็เป็นได้ ครับ
ศาลยื่นเงื่อนไขประกันอะไรบ้างอีกไหมครับ นอกจากหลักทรัพย์
ศาลได้เมตตาก็คือว่าศาลอนุญาตให้ประกัน ในหลักทรัพย์เดิมคือท่านปล่อยท่านให้ประกันในห้องพิจารณาเลยเป็นคำสั่งแต่เนื่องจาก บริษัทสินมั่นคงประสบปัญหาด้านการเงินท่านก็ให้เปลี่ยนหลักทรัพย์ใหม่ในทุนทรัพย์เดิม นะครับ
วงเงิน
อย่างนี้นะ ประกันเมื่อกี้นะครับผมก็ไป อยู่หน้าเจ้าหน้าที่พอดีแล้วก็นายประกันด้วยฟังคำสั่งศาลศาลท่านสั่งให้ประกันในราคาเดิมนะฮะคือ 500,000 ประกันราคา 500,000 นะครับ แต่ว่าในส่วนของการใช้หลักประกันวันนี้ใช้โฉนดที่ดินเมื่อเป็นโฉนดที่ดินก็ต้องเพิ่มอีก 30% นะก็เลยตีราคาประกัน 650,000 ในราคาของโฉนดที่ดินนะครับแต่ว่าราคาประกันจริงคือให้ประกัน 500,000 เท่าราคาเดิม ในชั้นต้น
มีเงื่อนไขศาลกำหนดเงื่อนไขอื่นอีกไหมครับ
ไม่มีเงื่อนไขครับไม่มีเงื่อนไขท่านสั่งให้ประกันเลยไม่มีเงื่อนไข ท่านสั่งแต่ในบัลลังก์แล้วบอกว่าให้ประกันจำเลยให้ประกันวันนี้ได้เลยราคาทุนทรัพย์เดิมถึง 500,000 นะครับ มีอะไรถามเพิ่มเติมไหมครับ
ขอบคุณ FC ผู้ให้กำลังใจลุงพลมาตลอด ผมก็เปรียบเปรยเหมือนว่า ยกที่หนึ่งเราแพ้คะแนนไม่แพ้น็อกนะครับ ยกที่สองก็จะเป็นคณะตัดสิน อีกคณะหนึ่งนะครับ ก็ใช้เวลาน่าจะปีถึง2 ปี FC หรือผู้ให้การให้กำลังใจกับลุงพลก็อย่าเพิ่งไหวยังมียกที่สองนะครับขอให้ มีความมั่นใจว่าสำนักกฎหมายธรรมรังสีไม่ทิ้งคนไข้ ระหว่างรักษารักษาให้จนสุดครับรักษาให้จนสุดครับขอบคุณทุกท่านนะครับใกล้ปีใหม่แล้วขออวยพรให้ทุกท่าน ประสบสุขโชคดีทุกเมื่อทุกวันเทอญ
นะ 500,000นะครับประกัน500,000ประกัน500,000ราคาหลักประกันเดิม500,000แต่เนื่องจากเป็นหลักทรัพย์ในส่วนของ
ครับก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ ติดตามนะครับเรื่องของลุงพลป้าแตนนะครับในวันนี้ตลอด เกือบจะทั้งวันนะครับก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ยังให้กำลังใจลุงพลป้าแตนก็ คงจะ พูดอะไรได้ไม่หมดนะครับขอบคุณทางโรงแรมริเวอร์ฟรอนต์ด้วยนะครับและขอบคุณเจ้าของดอกไม้แล้วก็ เจ้าของพวงมาลัยนะครับ สวยๆนะครับที่เป็นเงินนะครับก็ วันนี้ก็ขอบคุณจากใจนะครับก็ขอให้ ทุกท่านนะครับสบายใจได้นะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ยังย้ำเสมอนะครับว่าลุงป้านะครับไม่ได้เป็นผู้กระทำให้น้องต้องเสียชีวิตนะครับก็ขอให้ทีมงานทนายนะครับท่านได้ มีเวลาในการนำ นะครับข้อมูลต่างๆเข้าสู่กระบวนการชั้นศาลอุทธรณ์ต่อไปขอบพระคุณครับ
ขอบคุณยูทูบเบอร์นะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่บอกว่าให้อยู่นาอยู่นาก็มากันเต็มเลยก็ขอบคุณเรา เดี๋ยวคือเนี่ย ขอบคุณทุกคนมากนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับไปที่นาพรุ่งนี้คงมีการผูกแขนกัน บายศรีสู่ขวัญเนาะ ก็ ขอบคุณทางทีมชาวบ้านนะคะที่ตอนนี้ดูอยู่นะชาวบ้านสรศรีจำปาดงนะคะที่ รอที่จะผูกแขนบายศรีสู่ขวัญลุงพลป้าแตนนะคะคุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ เป็นแรงผลักดันให้ลุงพลป้าแตนได้ สู้ต่อ จนถึงที่สุดค่ะทุกคน ก็ยังเหลืออีก2 ศาล สู้ๆกันต่อไปค่ะขอบคุณจัดขอบคุณมากๆ